ปลอดภัยสำหรับชายชราร่างพิการที่สิ้นไร้ไม้ตอก หมดความหวังในชีวิต ป๋าอีได้แค่เฝ้ารำพึง เสียดายวันเวลาดีๆ ในอดีต
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร นี่ครับ ตาอีดูชีวิตตัวเองอยู่ในโทรศัพท์ นี่ออกรายการอะไรนี่ เดี๋ยว
ไอ้เรื่องจริง
ไทย PBS
ดูโทรทัศน์เอาก็ได้ ไทย PBS
ยอดคนดูกี่คนแล้ว
คุณว่า 80,000 กว่านะ
เออ คนดูใน YouTube อะ 84,000 ก็ได้เท่าไหร่ วิว
วิวละบาท
วิวละบาท โอ้ ตาอีได้ 80,000 ตัวนี่ 84,000 เลยดิ ใช่ไหม
ครับ
แล้วไหนได้ตังค์ยัง
ยัง
อ้าว อะไรวะ
เดี๋ยวเขาเอามาให้ เขาไม่โกงแล้ว
เออ เอ๊ะ อย่าไปว่าเขาโกงอ่ะ
เขาคนดีอยู่
เออ
คนดี โอ้ คนดีมากๆ เลย
ดูดิพี่น้อง ป้าอีนี่ นี่ออกรายการไทย PBS
เออ ไทย PBS
ก็ทำคือเนาะ
เออ ชีวิตมวยสังเวียนล้ม
ฮะ
ชีวิตมวยสังเวียนล้ม เขาทำเป็นชีวิตมวยสังเวียนล้ม
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร แล้วก็อะไร
แล้วไอ้หัวหน้าค่ายมวยชีวิตไอ้ที่มันล่มนะ
อันนี้พี่น้องเขาจะได้กดเข้าไปดู
เออ ไอ้กดเข้าไปดูเป็นไอ้ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร แต่ว่าตรงวงเล็บป๋าอีนะ
ป๋าอี แล้วก็อะไรนะ สังเวียนล่มเหรอ
เออ สังเวียนล่ม ครูมวยสังเวียนล่ม
เออ
ครูมวยสังเวียนล่ม
ครูมวยสังเวียนล่ม ป๋าอี
ครับ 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 นะ ครูมวยสังเวียนล่มเนี่ย
โอ้ นี่เดินไปไหนเนาะ
เดินไปดูบ้านเก่า
บ้านเก่าใครอะ
บ้านเก่าที่ผมอยู่ ได้เมียอยู่ แต่ก่อนผมได้เมีย
อ๋อ บ้านหลังนี้เหรอ
เออ บ้านหลังนี้แหละ
อ๋อ นี่ที่ทำมวยอะนะ
เออ ที่ทำมวย
แล้วบ้านเป็น
บ้านสาธารณสุข
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนผมได้เมียเป็นพยาบาล
อืม
ผมก็ไม่ถือสา ผมอนุโมทนาให้ ถ้าอยู่กับผมมันก็พอเจริญหรอก
เศร้าเลยเนาะ ซอยวัดใหม่ 2 รกร้างไปหมดเลยเนาะ
เออ ไอ้ที่อยู่ ไอ้ที่ซ้อมมวยแต่เก่าของที่สร้างของนาหลวงอยู่นี่แหละ ของไอ้ลูกเกาะ ร.ผ.ศีขรภูมิอยู่นี่ ไอ้เต็ง 1 เต็ง 2 เต็ง 3 อยู่นี่หมดทุกคน
โอ้ คนดู 80,000 แล้วนี่ ได้ 80,000 กว่าบาทแล้ว วิวละบาท
ได้ดีกว่า ได้แชมป์ปุ๊บ แชมป์ปุ๊บ ก็เกิดจากตรงนี้แหละ
บ้านรกร้างหลังนี้เต็มไปด้วยความทรงจำในอดีตของป๋าอี ในยุคที่
โอ้ มันทำดีเลย
เอา เขาเป็นระดับนักถ่ายชีวิตละครเนาะ
ที่มีฝีมือมาปลุกปั้น
เขาเป็นแบบ
ชกในเวทีใหญ่
ผู้กำกับอะไรอย่างงี้เนาะ
จนมีชื่อเสียง
ก็ทำคืออะไรเนาะ
บักอิ๊กคิวกีซังก็อยู่หลังนี้แหละ มานอนนี่เลย มากินอยู่เนี่ย ผมเลี้ยงไว้อย่างดี แต่ก่อนมันมีโซฟาข้างล่าง อันนี้อะที่บักอิ๊กคิวมันอยู่นะ
อะไร บ้านหลังนี้ก็ร้างไปเลยเหรอ
โอ้ เดี๋ยวนี้ร้าง เดี๋ยวนี้บ่มีอะไรใครอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้คอยว่าจะรื้อ แต่ว่าไม้นี่มันเป็นไม้อย่างดีนะ สมัยโบราณ ไม้มีแต่ไม้อย่างดีอะ
ในวันนี้ ป๋าอีได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน พิษจากการพนันทำให้ชื่อ
บ้านข้าราชการสมัยก่อนก็ดีเลยเนาะ
สมัยก่อน
จนหมด
แต่นี่เขาไม่ได้รื้อนะ
บ่ อันนี้เขายังไม่ได้รื้อหรอก
แม้แต่ภรรยา
ดูไป ดูไป
ด้วยกันตั้งแต่ยังหนุ่มสาว ยังรักษาไว้ไม่ได้
ผมหมดเพราะการพนัน ผมหมดทุกอย่าง หมดทั้งเมียน่ะ โอ้ ถ้าย้อนเวลาได้ ผมไม่ทำหรอก ผมจะตั้งใจหาเงิน แต่มันย้อนไม่ได้แล้ว ตอนนี้ มันเลิกรากันไปแล้ว เขาไปได้ดีแล้ว ช่างเถอะ ไปได้ดีไป ผมดีใจด้วย เหมือนมวยแหละ ชีวิต
แทบทั้งวัน ป๋าอีได้แต่เดินไปเดินมาในเขตอำเภอศีขรภูมิมากกว่า 10 กิโลเมตร
ขอให้ได้ตังค์เยอะนะตาอี
เออ ขอบคุณครับ
ขอให้ได้ตังค์ ขอให้ได้ตังค์
ขอบคุณครับ
อันนี้นี่ สวัสดีล่ำลาพี่น้องให้หน่อย
จากตำนานเซียนมวยอย่างป๋า
ขอบคุณมากครับ เปิดดูแลครับเด้อ
เออ ฝากติดตาม
ฝากติดตามหน่อย
เออ